สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้แอปเป๋าตังจ่ายบิลค่าการไฟฟ้านะครับ ซึ่งเมื่อเราใช้แอปก็จะมี วิธีการใช้ส่วนลดในการลดบิลค่าไฟนะครับ ซึ่งวิธีการก็จะทดลองได้เลยนะครับ เปิดไปที่แอปเป๋าตังนะครับ เสร็จแล้วใส่รหัส เสร็จแล้วให้เปิดไปที่จ่ายบิลนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ เราจะกดข้างบนหรือกดข้างล่างก็ได้นะครับ กดไปที่ จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ กดไปที่การไฟฟ้านะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่รหัส ของเรานะครับ ซึ่งเป็นรหัส ของมิเตอร์หมายเลขผู้ใช้ไฟนะครับ หมายเลข กดตามข้างบนตามบิลเลยนะครับ ตรวจสอบอีกรอบนะครับว่าถูกหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับว่า Point Pay นะครับ ซึ่ง ใช้ คะแนนเป็นส่วนลด เรากดเข้าไปนะครับ แอปที่เราใช้นะครับ อย่างเช่นแอปบางจาก Global House นะครับ ที่เราซื้อของแล้วมันจะมีคะแนนขึ้นมาให้นะครับ เราก็เอาคะแนนส่วนนี้ มาเป็นส่วนลด ในการ จ่ายค่าไฟนะครับ เสร็จแล้วให้ติ๊กถูก ตรงช่องขวามือนะครับ ผมจะใช้ แอปบางจากแล้วก็ของ Global House นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดถัดไป คะแนน แปด คะแนนของบางจากก็จะเป็นส่วนลด หนึ่ง บาทนะครับ ให้เรากด คะแนนที่ต้องการใช้ ของบางจากลดได้ ยี่สิบแปด บาทนะครับ ของ Global House จะใช้ ห้าร้อยสี่สิบ คะแนนนะครับ ได้ได้ ห้าสิบสี่ บาทนะครับ จะเห็นว่า เงินที่ใช้เป็นส่วนลดก็ ลดได้ แปดสิบสอง บาทนะครับ ซึ่งบิล เดิม เจ็ดร้อยเก้าสิบหกจุดแปดหก นะ ลดไป แปดสิบสอง บาท ก็เหลือบิลค่าไฟที่ต้องจ่ายที่ เจ็ดร้อยสิบสี่จุดแปดหก บาทนะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปนะครับ กดอีกครั้งนะครับ แล้วก็กดยืนยัน การจ่ายค่าไฟครับ ใส่รหัสผ่าน ตอนนี้ก็จ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ บิลค่าไฟก็จ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ก็กด ติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปต่อไปจะได้ไม่พลาด การเข้าชม คลิปนะครับ ขอสวัสดีครับ